สวัสดีค่ะครูเบลนะคะ ในคลิปนี้นะคะครูเบลก็จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับตัวโน้ตแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะโน้ตในระดับพื้นฐานกัน ก็จะมีทั้งตัวโน้ตแล้วก็ตัวหยุดอย่างที่ขึ้นไว้เลยนะคะอ่าหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงหรือว่ามันมีความหมายว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำความเข้าใจกับโน้ตแต่ละตัวเนี่ยก็เดี๋ยวครูเบลจะให้ทุกคนดูสิ่งนี้ก่อนอ่าได้ยินเสียงใช่ไหมคะที่ครูเบลเปิดเครื่อง อันนี้เขาเรียกว่า metronome นะคะอ่ามันจะเป็นเครื่องนับจังหวะที่ช่วยเวลาเราเล่นเพลงนะคะเล่นดนตรีเนี่ยเราก็จะช่วย ใช้ metronome เนี่ยเอามาช่วยในการฝึกนับจังหวะให้สม่ำเสมอในเพลงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวโน้ตกันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ metronome ในการในความเข้าใจด้วยนะคะ ในตัวโน้ตแต่ละตัว มาที่โน้ตตัวแรกกันเลยนะคะ โน้ตตัวดำหรือว่า quarter note ค่ะ โน้ตตัวนี้นะคะจะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะค่ะ ก็เวลาเราเล่นในเพลงนะคะ เราจะกดและนับหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติครูเบลเล่นสี่จังหวะนะคะอ่าเดี๋ยวลองจะจะลองเล่นแล้วก็เปิด metronome ไปด้วย จะเล่นโน้ตอ่าอะไรก็ได้นะคะ โน้ตตัวโดละกัน สมมติโน้ตตัวโดนะคะอ่าสมมติเป็น อ่าครูเบลจะเล่นสี่จังหวะนะคะ ก็ต้องเล่นโน้ตตัวดำสี่ตัว เพราะว่าตัวดำตัวนึงมีค่าหนึ่งจังหวะ สามสี่หนึ่ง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 อ่ะแบบนี้นะคะ ถ้าเจอโน้ตตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ คราวนี้ต่อมานะคะ โน้ตตัวต่อมาคือโน้ตตัวขาวนะคะ จะเห็นว่ากลมๆไม่มีดำๆระบายแล้วนะคะอ่ะเป็นตัวขาวนะคะ ตัวขาวหรือว่า half note นะคะ มีค่าเท่ากับสองจังหวะค่ะ หมายความว่าถ้าเราเจอโน้ตตัวขาวนะคะ เราจะกดลงไปนะคะ แล้วนับหนึ่ง สองนะคะ กดค้างไว้นะคะ อย่างเช่นอย่างนี้ค่ะอ่าอย่างเช่นตัวโดนะคะ ครูเจอโน้ตตัวขาว ครูจะนับ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ แล้วถ้าครูเบลเล่นสี่จังหวะเหมือนเหมือนอ่าตอนที่อธิบายโน้ตตัวดำนะคะ ก็ครูเบลจะกดตัวขาวแค่สองตัวเท่านั้น เพราะว่าตัวขาวตัวหนึ่งเนี่ยมีค่าสองจังหวะแหละนะคะอ่ะสมมติสี่จังหวะเราก็จะกดตัวขาวนะคะ แล้วนับหนึ่ง สอง เดี๋ยวลองดูพร้อม metronome นะคะ สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ คราวนี้ตัวสุดท้ายค่ะ คือโน้ตตัวกลมนะคะโน้ตตัวกลมหรือว่า whole note เนี่ยมีค่ามากสุดเลยนะคะ ก็คือสี่จังหวะ คือเราจะกดค้างไว้แล้วนับสี่จังหวะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เวลาสมมุติถ้าเราจะเล่นสี่จังหวะ เราก็กดแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวลองมาพร้อม metronome นะคะดู สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านี่จะเป็นโน้ตตัวกลมนะคะ คราวนี้เมื่อกี้เรารู้จักโน้ตนะคะสามแบบแล้วเป็นโน้ตตัวดำตัวขาวตัวกลมนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูชาร์ตกันนิดนึงอ่าโน้ตตัวกลมเนี่ยจะเป็นสี่จังหวะคือกดยาวสุดเลยนะคะแล้วก็พอลงมานะคะเห็นไหมคะโน้ตตัวกลมเท่ากับโน้ตตัวขาวสองตัวนะคะอ่าเหมือนหารสองนะคะก็เลยเรียกว่าตัวกลมเรียกว่า whole note ถ้าเป็นภาษาอังกฤษตัวขาวเรียกว่า half note แล้วก็พอน้อยลงไปอีกนะคะตัวขาวตัวหนึ่งเนี่ยเท่ากับตัวดำสองตัวอ่าเพราะฉะนั้นถ้าตัวดำสี่ตัวเนี่ยถึงจะเท่ากับตัวกลมตัวหนึ่งนะคะตามชาร์ตข้างที่ขึ้นเลยนะคะอ่าก็ตัวดำก็มีค่าหนึ่งจังหวะนะคะหรือว่า quarter quarter ก็คือหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ของตัวกลมนะคะมีความคิดเป็นคณิตศาสตร์ด้วยนะคะอ่าถ้าเราเห็นภาพชาร์ตนี้เราก็จะเข้าใจเลยค่ะคราวนี้เดี๋ยวมันจะมีอีกนะคะก็คือเป็นตัวหยุดนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยตัวหยุดนะคะของแต่ละอันนะคะคือในดนตรีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวโน้ตเนี่ยสำคัญอย่างเดียวนะคะตัวหยุดหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเสียงเงียบเสียงเงียบก็ถือว่าเป็นเสียงเสียงหนึ่งนะคะที่เงียบมันก็สำคัญเหมือนกันเวลาเราเจอโน้ตในเพลงเวลาเราเล่นออกมานะคะถ้าเราลืมหยุดลืมเสียงเงียบเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือน เพลงเนี่ยไม่สมบูรณ์นะคะอ่าเดี๋ยวเราต้องมารู้จักตัวหยุดกันบ้างแหละมาดูตัวหยุดตัวแรกเลยนะคะเขาเรียกว่า quarter rest ค่ะอันนี้เนี่ยเครื่องหมายจะเป็นคล้ายๆสายฟ้าเลยนะคะครูเบลมักจะบอกเด็กๆแบบนี้ตลอดเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบหยักๆหน่อยแล้วก็เขียนยากนิดนึงนะคะอันนี้อ่าเป็นเครื่องหมายสายฟ้าเลย quarter rest นะคะคือจะมีค่าหยุดเนี่ยเท่ากับหนึ่งจังหวะค่ะอ่าหยุดหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้เราเรียนเป็นโน้ตใช่ไหมคะเราจะสมมติเราเจอโน้ตตัวดำเนี่ยเรากดหนึ่งจังหวะ อย่างนี้แต่อันนี้เนี่ยเงียบหนึ่งจังหวะนะคะเดี๋ยวครูเบลจะลองเล่นให้ดูแบบที่เป็นโน้ตตัวดำสลับกับโน้ตตัวหยุดอันนี้นะคะสี่จังหวะนะคะอ่าเดี๋ยวจะลองดูพร้อมกับ metronome นะคะครูเบลจะเปิด metronome อ่ะสามสี่หนึ่งหยุดหนึ่งหยุด แบบนี้นะคะอ่าก็จะเป็นหยุดเงียบหนึ่งจังหวะค่ะ ตัวหยุดตัวที่สองนะคะเรียกว่า half rest ค่ะอันนี้นะคะก็จะมีค่าหยุดสองจังหวะนะคะก็เวลาที่ครูเบลจำเนี่ยก็เราจะจำเป็นอย่างนี้นะคะเป็น มันคล้ายๆหมวกนะคะอ่าเหมือนไอ้ขีดตรงนี้เนี่ยมันเหมือน ตรงที่เรียบๆนะคะแล้วก็ตรงข้างบนเนี่ยมันเหมือนตัวหมวกที่ใส่หัวเราอะนะคะอ่าเป็นหมวกคล้ายๆหมวกเลยนะคะมีค่าสองจังหวะนะคะเดี๋ยวจำอันนี้ไปก่อนแล้วพออีกอันนึงมันจะมีตัวหยุดที่คล้ายๆกันเนี่ยพอเราจำแบบนี้เราจะไม่สับสนนะคะจำว่ามันเป็นหมวกคล้ายๆหมวกอ่าแล้วก็ หยุดสองจังหวะนะคะทีนี้เดี๋ยวครูเบลจะเล่น สี่จังหวะแล้วก็เป็นตัวขาวตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ ตัวหยุดสองจังหวะอันนี้หนึ่งนะคะ พร้อม metronome นะคะ สาม สี่ หนึ่ง สอง หยุด หยุด อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือหยุดสองจังหวะ เงียบสองจังหวะ อันนี้ก็จะคู่กับตัวขาวนะคะ ที่ตัวขาวเนี่ยจะกดสองจังหวะ อ่า แล้วตัวนี้หยุดสองจังหวะเงียบนะคะ ตัวหยุดตัวสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้คือ whole rest นะคะ คือตัวหยุดสี่จังหวะนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะอ่าที่ครูเบลบอกว่าให้จำเป็นหมวกนะคะ ทุกคนต้องจำเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันต่างตรงที่ว่าขีดเข้มๆเนี่ยมาอยู่ข้างใต้ ทีนี้เนี่ยพอเราจำเป็นหมวกนะคะ อันเมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนหมวกปกติถูกไหมคะ แต่ว่าพอมานี้หยุดสี่จังหวะ whole rest อันนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหมวกที่หงายอ่าหงายขึ้นมานะคะ อันก่อนหน้าที่สองจังหวะจะเป็นหมวกคว่ำทีนี้ให้เราจำว่าถ้าหมวกคว่ำเนี่ยอ่าของหายค่ะของหล่นเลยนะคะ เหลือสองจังหวะ แต่ว่าถ้าหมวกหงายเนี่ยเก็บของไว้ได้เยอะนะคะ ก็จะเป็นสี่จังหวะอ่าถ้าเราจำแบบนี้ไม่สับสนแน่นอนนะคะ ก็อันนี้หมวกหงายเก็บของไว้ได้เยอะก็เลยมีสี่จังหวะนะคะ ทีนี้มันก็จะมีค่าเหมือนตัวกลมเลยแต่ว่าเป็นเงียบสี่จังหวะนะคะ คราวนี้ ตัวอย่างที่ครูเบลจะให้ดูเนี่ยก็ จะเป็น ครูเบลจะเล่นทั้งหมดสี่จังหวะนะคะ เป็นสองรอบนะคะสี่จังหวะสองรอบ รอบแรกรอบที่หนึ่งนะคะครูเบลจะเล่นตัวกลมนะนับสี่จังหวะ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวตัวหยุดอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูใน metronome กันเล่นต่อกันนะคะ ก็ ลืมบอกไปเล่นต่อกันก็คือ สี่จังหวะแล้วก็มีกั้นห้องหนึ่งนะคะเส้น bar line กั้นแล้วก็มาต่อด้วยตัวหยุดนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด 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 หยุดอ่าก็คือเหมือนหยุดทั้งทั้งสี่จังหวะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็เข้าใจทั้งตัวโน้ตแล้วก็ตัวหยุดนะคะสามแบบแล้วนะคะ ก็ถ้าดูในชาร์ตเนี่ยก็จะเห็นเลยตัวดำนะคะ ตัวหยุดของมันคืออ่าตัวสายฟ้านะคะ ตัวขาวตัวหยุดของมันคือหมวกคว่ำ ตัวตัวกลมนะคะ ตัวหยุดของมันคือหมวกหงายนะคะอ่าแล้วเราก็รู้แล้วว่าแต่ละอันเนี่ยมีค่ากี่จังหวะหยุดกี่จังหวะกดกี่จังหวะนะคะ สุดท้ายนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเพจแล้วก็ YouTube Key Signature นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปการสอนเปียโนของครูเบลนะคะ แล้วก็ความรู้ดนตรีต่างๆนะคะ เทคนิคการเล่นด้วยค่ะ